ก็ตอนนี้เรามาแวะตรงจากโฮมสเตย์เขานอกนะฮะทางออกอ่ะมันจะมีแบบ ทางเลี้ยวเล็กๆอ่ะเข้ามานะฮะเป็นจุดที่แบบว่าตกหมึกได้ดีมากจะเห็นสภาพหมายตามนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปปลายแหลมเพราะว่าตอนนั้นเราเคยมาลอยตกหมึกกันบริเวณนี้ฮะว่ามันมีตัว แล้วก็สามารถเดินเลาะหน้าผาไปได้ฮะ เดี๋ยวเราจะเดิน
บันไดเดินขึ้นไปเลย
มีเป็นบันไดเดินขึ้นเลยนะเดี๋ยวเราจะไปกันเพราะเรา survey ไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วนี่เดี๋ยวเราจะพาคนไป ชี้หมายหมึกกันนะฮะ กินไม่กินอีกเรื่องนะฮะเดี๋ยวมาชี้ก่อนแต่ว่าผมเคยลอยเรือตกกันบริเวณข้างหน้าอะ มันมี ใช่มาชี้เป้าแล้วนะฮะ
ตรงนี้เรียกอะไร
มา ก็ตรงนี้ มันเป็นเขานอกอ่ะเข้ามาทางโฮมสเตย์เขานอกอ่ะ
บางเบ้า
บาง ใกล้ๆบางเบ้าตรงนู้นจะเป็นสะพานบางเบ้าอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้อีกที นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไป ติง กิรติใช้อุปกรณ์เนี่ย
ไดว่าครับวันนี้มาชุดไดว่า
โอ้ ได้ว่าครับ โอ้โหมอแดนทางชุด
มอแดน
โหแท
บ้ราซิโน
ทางเดินก็จะเป็นร่องเข้าไปอย่างเงี้ยนะ ร่องเข้าไปทางเนี้ยเดี๋ยวเราจะเดินไปกัน ไปเดินเข้าไปดูกัน ทางเดินง่ายนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น บ้านพัก เนี่ยฮะเราเดินค่อนข้างสวยนะฮะ สภาพหมายแล้วก็ทางเดินขึ้นก็จะเป็น บันไดไปเลยอย่างเงี้ย ได้อะไรไหมไบร์ท โอ้ยได้หอยเลยอ่ะลูกไปหาหอยต่อไป ไป นี่ก็ เจพร้อมแล้วเจไม่เก็บเดี๋ยวเกี่ยวต้นไม้อะ
ไม่เกี่ยวตรงนี้มันไม่มี
ตรงนู้นไม่มีไปเดินกันครับ ไปลุย ได้ไปโผล่ฝั่งนู้นแต่เราเอาตรงนี้ก่อนเนี่ยมันจะมีทางเดินอ้อมเขาไปลงฝั่งนู้นตกได้อีกนะฮะแต่เราจะตกกันตรงนี้ก่อนปลายแหลมตรงนี้ จะเป็นทางเดินง่ายๆสบายๆนะครับเดี๋ยวนี้กีรติตามมาแล้ว ข้างบนค่อนข้างสวยนะ อินเสิร์ตดีกว่า เอานะฮะนี่ก็คือ
เฮ้ยฝูงปลาเพียบเลยเนี่ย
เข้าหมาย น่าจะมีสีคงสีขนนะมีอยู่เนี่ย
บานเลยเนี่ย
มีเชื้อลูกปลาอยู่ เห็นอยู่นะฮะจะเป็นหมายลักษณะนี้ เดินง่ายฮะเดินไม่ยากเท่าไหร่ แล้วคลื่นฝั่งนี้ไม่แรงด้วยช่วงนี้ลม เขาเรียกลมหนาวลงนะฮะจากฝั่งนู้นจะแรงมากฝั่งนี้จะโอเค หมึกก็น่าจะเกาะ อยู่ฝั่งนี้นะ เราคาดเดาว่าเป็นอย่างนั้น ระวังนะมีหินดักอยู่ข้างหน้า ยืนข้างบนเห็นเลย
ไม่เป็นไรเหยื่อเพื่อน
อ๋อเหยื่อเพื่อน
คันเพื่อนเหยื่อเพื่อน <laughs> แจ๋ว
คันเพื่อนเหยื่อเพื่อนแจ๋ว ไปเลย เราเดินไปดูตรงนู้นหน่อยดีกว่ามัน น่าจะ ไปได้ยาวนะโอ้มันไปได้ยาวเพราะว่า นี่มัน จะมีเศษไม้เก่าๆ แล้วเขาทำสะพานไว้ให้ ผมว่าสามารถเดินไปได้อีกเยอะเลยอะนะเนี่ย แล้วก็ถ้าจะเส้นทางจากกระไดเมื่อกี้นี้ใช่ไหมฮะน่าจะอ้อมไปลงฝั่งนู้นได้อีก นะครับไม่น่ายากละหมายนี้ ก็ใครที่ชอบปีนป่าย เดินนะฮะเข้ามาทางเขานอก นะฮะ ผมว่าน่าจะโอเคมาก ก็ซอยน่าจะ ก่อนหาดบางเบ้าครับ น่า จะมีสะพานบางเบ้าอยู่โอ้โห เดี๋ยวอินเสิร์ตฝูงลูกปลาลูกนี้ให้ดู ครับตีโยสักแป๊บไม่เจอตัวฮะหมึกหายาก เราก็ตีปลาต่อครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น micro jig ฮะเปลี่ยนเป็น micro jig แล้ว ดูนะฮะ หมายแบบนี้สวยๆแบบนี้ใครมาก็ มาลองกันได้
ไงโย
แล้วแต่ดวงใคร โอ้โหเขาเรียก test หมาย
เทสหมายก่อน
test หมาย เรามา ที่เขานอกโฮมสเตย์ฮะ ก็มันคงจะเป็นคลิปสั้นๆนิดหน่อยครับเพราะว่าเป็นแมตช์ ส่วนตัวจริงๆครับ ก็ เดี๋ยวตามกิรติไป มีอะไรเดี๋ยวไปดูยังไม่เฉลยมีอะไรเดี๋ยวไปดูกัน กิรติเดินปรีเข้าไปแล้ว มา
ยังอยู่ไหมลูก
อย่าพึ่งเสียงดังอย่าพึ่งเสียงดัง จิ๊ก เราใหม่พร้อมโยยามาชิตะใช่ป่ะ
ยามาชิตะ
ยามาชิตะครับที่เพิ่งได้ ลัคกี้
ไหนไปไหนแล้วไปตรงไหนแล้วลูก
โอ้เดอะโพดิจี้ด้วย
ไปแล้วเหรอ
นู่น
ไม่ใช่
นั่นปู
ได้เหรอ
ไม่ใช่ป๋า ไปไหนแล้ววะ มันว่ายไปทางไหนลูก
ใหญ่ป่ะ
มันว่าไปทางนั้น
มันไปนู่นแล้วเหรอ โอ้ไม่ทันเลยอ่ะ
แล้วมันหายแล้วแล้วมันก็หายแล้ว
มันหายไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวยืนเฝ้าสักแป๊บเดี๋ยวก็เจอนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตส่องนะส่อง
มันอยู่ใต้ก้อนหินนี้ มันไปที่ปะการังตรงนี้
อย่าเดินนี่ลูกเดี๋ ยวดูก่อนนะ
ไปฉายก็ไม่ได้หยิบ
เดี๋ยวจะรอเฝ้าก่อน
มีไฟฉายไหม
ป้าไม่ได้หยิบมา
ไฟฉายส่องยากอยู่ลูก เราต้องใช้ ดูกันเองนะครับเจอละ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่แดก
เออ
มาเร็ว
เจ๊ไม่ต้องส่องแล้ว
ไป
ไม่เป็นไร
โอ้
เบสดักหน้าเลยดักหน้าเลย
ย โอ้ย มา
ไม่เอา
โอ้
เอาเว้ย
โอ้
ไม่เอา
แวะแวะแวะเมื่อกี้แวะ
ไม่โต
เห็นไหมว่าอยู่นั่น
โอ้ไม่โตเลยอ๋อนั่นไง
ติดผีสี่อ่ะ
โดน
โอ้ย
มันโดนมาแล้วหรือเปล่าวะ
อ๋อ ไม่ได้เฉยอ่ะ
แองหลบได้ด้วย
ไม่หลบแล้วด้วย
ปัง
เฮ้ยไม่โดนเลย
มันหนี
ไม่โดนสักนิด
ดักหน้าไกลๆเลยเบส ให้สวนสายเอ็น
เยอะแม่งหนี
ว่าลงไปจับมันดีกว่า
แม่งหนีเยอะเปลี่ยนสีด้วย
มันเปลี่ยนสีด้วยมันไม่เอา
ต้องเกี่ยวอย่างเดียว
ต้องเกี่ยวไง
เดียวเดียว
มีตัวโยตัวใหญ่ปะ
ไม่มีหรอกจ๋าไม่ได้เอามา
ไม่ได้ไป
ไม่เอาอ่ะ
นี่ก็ร้องกัน
แรงถอยเว้ย
ถอยแล้วไม่เอาแล้ว ถอยแล้วไปนู่นแล้ว
รู้ว่าน้ำตื้นนะ
ไม่ยอมเอาเปลี่ยนสีเบส เดินไปเปลี่ยนสี
ตรงนี้มันไม่ล่าหรอก ไม่เอาไม่ล่า
เดี๋ยวทรงนี้มันไม่ล่าฮะ
โหเนี่ย
หน้าหมึก
หมึกนะ
มึก
หมึกนั่นแหละ
ไม่หมึกกระดอง
น่ะปลาหมึก
มันไม่กิน
มันไม่กิน
แม่งเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าแล้วเว้ย
โอ้ยมา
เปลี่ยนเกียร์เดินหน้า
เปลี่ยนเกียร์เดินหน้า
ไป
มันจำสีได้ต้องเปลี่ยนตัว สีลูกปลาป่ะเนี่ย
ลูกปลาดิ ไม่เอา
เลย ยังไงว่ามันไม่ยอมจับครับทุกคน
ไอ้กล่องโยงไปไหนวะ
เอาไปวางไว้ไหนแล้ว
อ่ะกล่องโยวางไว้ไหนวะ ไปไหนวะ
รอมันหยุดก่อนรอมันหยุดก่อน รอมันหยุดก่อน โอ้โน่นโน่นโน่น กระบองไฟ
เอาไปลงแล้ว
สีแป่นๆนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่เห็นไม่เห็นมันไกล โอ้ทางนู้นจะเล่นกระบองไฟอยู่โอ้
ไปดูนั่น
โหก็เฟี้ยวเลยอ่ะ
นู่น
ว้าว
ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว ไม่กินครับ
ไม้กิน
มันน่าจะเคยโดนมาแล้วไม่กินครับ
โอ้โห
ปลายสะพานมาเรามาดูปลายสะพานเนี่ย
ไอ้อยู่ห้องนี้ไม่ดีเลย ห้องนี้น่าจะ ตีสบาย นี่ตรงนี้น่าเล่น
ใช่
แนว
แนวเนี้ยน่าเล่น
ซาบิกิเดี๋ยวเพื่อนบอกเลย
ไปจิ๋วก็ได้ เนี่ยไปจิ๋วเนี่ย
อาจิ๋วอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวไปจิ๋ว
มีหมึกป่ะ
ไม่มี
ไม่เห็นหมึก
นิ่งจัด
น้ำตาย
โดน 2.2 1.5 ทรงแล้ว
ลมมันแรงมากแล้วลูกระวังล้มนะ
ลมมันแรงแบบพัดล้มได้เลยฮะตรงนี้ ก็สำหรับหมายนี้ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวได้ตัวอะไรเพิ่มแล้วก็ จะถ่ายชมฮะคลิปนี้ก็ประมาณสั้นๆนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปออกช้าหน่อย แต่จะพยายามส่งคลิปให้นะครับช่วงนี้ คือช่วงพักนิดหน่อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมทุกคน สวัสดีครับ เขานอกเขานอก